เรารู้กันมาตลอดนะครับว่าการที่เราจะมีลูกขึ้นมาสักคนได้นะครับจำเป็นต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์จากพ่อคือสเปิร์มมาผสมกับเซลล์สืบพันธุ์จากแม่ก็คือไข่นะครับ แต่ในอนาคตนะครับอาจจะไม่ได้เป็นสูตรนี้เสมอไปนะครับเพราะว่าผู้ชาย2คนเนี่ยอาจจะมีลูกด้วยกันได้โดยการใช้ DNA ของคุณพ่อทั้งสองคนมาผสมกันเพื่อให้เกิดเป็นลูกน้อยคนใหม่ได้นะครับมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยประสบความสำเร็จในการทดลองนี้ในหนูแล้วนะครับซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใกล้กับคนพอสมควรนะครับวันนี้ Top to Toe และผมข้าวต้นสมบูรณ์จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาทำได้ยังไงครับ
This is the Standard Podcast. EYE-OPENING for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
เมื่อไม่นานมานี้นะครับมีเรื่องฮือฮามากเลยนะฮะเพราะว่าในการประชุมสุดยอดผู้นำเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับชื่อว่า ฮายาชิ คัตสึฮิโกะนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์จากมหาลัยคิวชูเนี่ยเขาไปประกาศในงานประชุมเลยว่าเขาประสบความสำเร็จในการสร้างลูกหนูขึ้นมาใหม่ที่มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับจาก DNA ของพ่อหนู2ตัวนะครับไม่ต้องอาศัยไข่จากหนูเพศเมียเลยนะครับแล้วงานวิจัยเนี่ยครับก็เพิ่งตีพิมพ์ลงในวารสาร Nature เป็นวารสารทางวิชาการที่ ต้องเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากน่าเชื่อถือมากมี Impact Factor ที่สูงมากนะครับเมื่อประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมาของปี 2023 นะครับโดยนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้นะครับเขาศึกษาเรื่องการสร้างไข่แล้วก็สร้างสเปิร์มขึ้นมาในห้องแลบหรือที่เรียกได้ว่า Lab Grown Sperm หรือว่า Lab Grown Egg อยู่แล้วนะครับและการทดลองครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกของโลกเลยฮะที่สามารถที่จะสร้างเซลล์ไข่จาก DNA หรือว่าสารพันธุกรรมของหนูเพศผู้ได้สำเร็จและสามารถที่จะกำเนิดสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเติบโตเป็นผู้ใหญ่จนถึงขั้นมีลูกในรุ่นถัดไปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาทำได้ยังไงแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องมา เท้าความแล้วก็ปูพื้นฐานความรู้ทางชีววิทยากันเล็กน้อยก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจเทคโนโลยีตัวนี้นะฮะปกตินะครับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องเรียกว่าสิ่งมีชั้นสูง หรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างคนเราเนี่ยนะครับปกติแล้วเราจะมี DNA หรือว่าสารพันธุกรรมเนี่ย2ชุด ชุดหนึ่งมาจากพ่อชุดหนึ่งมาจากแม่นะครับมารวมกันก็จะเป็น 2 ชุด คำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์หรือทางชีววิทยาเราเรียกมันว่า diploid cell คือเซลล์ทุกเซลล์เนี่ยจะมี DNA 2 ชุด diploid หรือว่า 2N นะครับ ถ้าใครคุ้นๆตอนเรียนสมัยมัธยมเลยเนาะ อย่างนี้ เฮ้พอเราต้องการจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับ มันก็จะต้องมีการแบ่งตัวประเภทหนึ่งเรียกว่าการแบ่งตัวแบบไมโอซิสก็คือมีการแบ่งไอ้เจ้าสารพันธุกรรมเนี่ยออกไปให้เหลือชุดเดียวนะครับ ก็เรียกว่า haploid ก็คือเหลือ N เดียว ให้ไปอยู่ในอสุจิหรืออยู่ในไข่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเพศผู้เนี่ยนะครับโครโมโซมเพศเนี่ยมันจะเป็น X กับ Y เนาะอันนี้สิ่งที่เรารู้กัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพศเมียหรือว่าหนูตัวเมียอะไรเงี้ยนะครับโครโมโซมเพศมันก็จะเป็น X กับ X นะครับทีนี้พอแบ่งเป็นไข่มันก็ไข่ก็จะมีโครโมโซม X อันเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอสุจิเนี่ยก็สามารถจะมีสเปิร์มได้ทั้ง X หรือ Y และสเปิร์มกับไข่ที่มี DNA เพียงชุดเดียวที่เป็น haploid หรือ N เดียวเนี่ยนะครับมาเจอกัน ปุ๊บมันก็จะเอา DNA มารวมกันอีกครั้งหนึ่งกลายเป็น 2 ชุด และกำเนิดเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมา นี่คือหลักการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือว่ามนุษย์อย่างเรานะครับ หนูก็เช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือหลักการทางชีววิทยาที่ทำให้สัตว์ที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยมันสามารถที่จะปฏิสนธิแล้วก็กำเนิดสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ขึ้นมาได้ โดยที่มีโครโมโซมหรือว่า DNA 2 ชุดจากพ่อและแม่นะครับพอหลักการมันเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือแล้วนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เขาสามารถที่จะทำยังไง เขาบอกว่า key สำคัญของเขาที่ทำให้เทคโนโลยีนี้ประสบความสำเร็จนะครับ คือเขาสามารถที่จะเปลี่ยนโครโมโซมเพศชายเนี่ยจาก X Y ให้มันกลายเป็น X X ได้เพื่อที่สามารถจะสร้างไข่ได้นะครับเล่า step ให้ฟังเลยแล้วกันนะครับว่าเขาทำยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ ขั้นตอนที่1ครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเอาเซลล์ผิวหนัง ที่หางของหนูตัวผู้นะครับอายุ 8 เดือนนะเซลล์ผิวหนังที่เข้ามานะครับคือ fibroblast cell นะครับด้วยความที่เป็นเซลล์ผิวหนังคือเซลล์ที่เป็น adult cell เซลล์ที่โตแล้วเนี่ยครับจะมี DNA 2 ชุดอย่างที่บอกไปเอามาจากหนูตัวผู้แสดงว่าโครโมโซมเพศเนี่ยจะเป็น X กับ Y ใช่ไหมครับเซลล์ผิวหนังมันเป็นเซลล์ที่โตแล้วมันแบ่งตัวค่อนข้างยากเพราะฉะนั้น step แรกเขาเปลี่ยนเซลล์ผิวหนังอันเนี้ยให้กลายไปเป็นสเต็มเซลล์ก่อนโดยใช้เทคโนโลยีที่ develop ขึ้นมาโดยชินยายามานากะนะครับผมเคย mention ชื่อนี้ไปแล้วนะครับเขาเป็นคนคิดค้นเทคโนโลยี iPSC stem cell คือสามารถที่จะเปลี่ยนเซลล์ร่างกายที่ไม่ใช่ stem cell เนี่ย reprogram มันกลับไปให้มันกลับกลายเป็นสเต็มเซลล์ที่เหมือนกับสเต็มเซลล์ใน embryo หรือว่าตัวอ่อนของเราเลยนะครับสเต็มเซลล์ชนิดนี้พิเศษมากเราเรียกมันว่า iPSC stem cell ซึ่ง powerful มากเพราะสามารถที่จะแบ่งตัวได้ไม่จำกัดเลย และสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์เฉพาะ อะไรก็ได้นะครับนั้น step ที่ 1 เปลี่ยนเซลล์ผิวหนังให้เป็นเซลล์ผู้ใหญ่ให้กลับกลายเป็นสเต็มเซลล์ด้วย iPSC Technology นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็จะได้สเต็มเซลล์ที่มีโครโมโซมเพศเป็น X กับ Y ก่อนเนาะ step ที่ 2 ครับเขาต้องหาทางกำจัด Y ครับออกไปจากสมการให้ได้ ทีนี้เขาก็เจอว่าไอ้ พอเขาได้สเต็มเซลล์ที่มีโครโมโซมเพศ XY มาแล้วนะครับเขาก็เอาเซลล์ตัวนี้ไปเลี้ยงหลายรุ่นเลยนะครับ อ่าน paper ดูเนี่ยจะบอกว่าเลี้ยงไปทั้งหมด 9 รุ่นนะครับ แล้วเขาก็สกรีนดูครับว่า เอ๊ะมันมีสเต็มเซลล์ตัวไหนไหมนะ ที่โครโมโซมเนี่ยมันไม่ใช่ XY แล้ว แล้วเขาก็เจอว่า 1% ของเซลล์ที่เขาเลี้ยงทั้งหมดผ่าน generation ไป 9 generation เนี่ยครับ ระหว่างทางที่เขาเลี้ยงเนี่ยครับ มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แหละ ที่สุดท้ายแล้วอ่ะทำให้มี 1% ของประชากรเซลล์เนี่ยครับโครโมโซม Y เนี่ยมันหายไปครับทุกคน มันก็เลยเหลือแค่โครโมโซมเพศ X อันเดียว เราเรียกมันว่า X0 แล้วกันนะครับ คือ โครโมโซมเพศปกติมีคู่หายไปอันหนึ่งเป็น X0 นะครับ X0 มันก็อาจจะยังเอาไปสร้างเป็นเซลล์ไข่สืบพันธุ์ไม่ได้นะครับ ต้องหาวิธีในการที่จะเติมโครโมโซมขึ้นมาให้กลายเป็น XX ให้เหมือนกับสิ่งมีชีวิตเพศเมียก่อนนะครับ step ที่ 3 นะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ใส่สารเคมีไปตัวหนึ่งครับ คือกลุ่ม Reversine นะครับ เป็น reaction หนึ่งทาง molecular biology นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะไปรบกวนกลไกในการควบคุม คุณภาพของการแบ่งตัวของเซลล์ครับ คือไปรบกวนการแบ่งเซลล์นั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับทำให้จากเซลล์ที่มีโครโมโซมเพศ X0 เนี่ยครับ มันเกิดการแบ่งตัวที่ผิดปกติ แล้วมีโครโมโซม X เกินเข้ามาครับ ไปยืมโครโมโซม X จากเซลล์อื่นเข้ามารวมกัน กลายเป็นสเต็มเซลล์ที่มีโครโมโซมเพศเป็น X X ขึ้นมานะครับ ซึ่ง step นี้แหละเป็น step สำคัญเป็น key step เลยนะครับ ที่เปลี่ยนโครโมโซมเพศจาก X Y ให้กลายเป็น XX ได้ครับ จากเซลล์ของหนูเพศผู้ไม่ต้องอาศัยไข่อีกแล้วจากเพศเมียนะครับ พอนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้สเต็มเซลล์เพศผู้นะครับที่มีโครโมโซมเพศเป็น XX เนี่ยครับ step ต่อไปไม่ยากแล้วครับ คือการเหนี่ยวนำให้เจ้าเซลล์ตัวนี้ครับมันแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเพื่อจะสร้างเป็นเซลล์สืบพันธุ์นะครับที่เหลือโครโมโซมเพศเพียงชุดเดียวก็คือเป็นโครโมโซม X นั่นเองก็คือเทียบเท่ากับไข่ของหนูเพศเมียแล้วที่ปกติจะมีโครโมโซมเพศเป็น X ชุดเดียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอได้เซลล์ไข่ที่มีโครโมโซม X นะครับที่ได้มาจากหนูตัวผู้แล้วนะครับก็สามารถที่จะไปผสมกับสเปิร์มของหนูตัวผู้อีกตัวหนึ่งที่มีโครโมโซมอีกชุดหนึ่งนะครับเข้าด้วยกันนะครับก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาหนูตัวเมียเลยนะครับ แต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นครับทุกคนเมื่อสเปิร์มกับไข่มาผสมพันธุ์แล้วนะครับยังต้องอาศัย แม่หนูอยู่นะครับเพราะว่าแม่หนูเนี่ยจำเป็นต้องช่วยในการอุ้มบุญเจ้าตัวอ่อนตัวนี้นะครับโดย embryo ทั้งหมดนะครับที่ นักวิทยาศาสตร์เขาสร้างได้ในห้องแลบเนี่ยก็ถูกเอาไปฝากไว้ในท้องของแม่หนูนะครับ โดยในการทดลองนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยสร้าง embryo หนูจากพ่อหนู 2 ตัวเนี่ยทั้งหมด 600 ตัวนะครับ เอาไปฝากไว้ในท้องของแม่หนูที่รับอุ้มบุญนะครับ แต่ปรากฏว่ามีหนูที่สามารถจะคลอดออกมาแล้วก็มีชีวิตรอดเนี่ยเพียง 7 ตัวเท่านั้นนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็ประมาณ 1% ครับที่สามารถที่จะอยู่รอดเติบโตและสามารถที่จะสืบพันธุ์ แล้วก็สร้างลูกหลานในรุ่นต่อไปได้นะครับ การทดลองนี้นะครับมีการทำการ control ด้วยนะครับว่าเขาเอาไข่ที่ได้จากแม่หนูตัวหนึ่งมาผสมกับสเปิร์มแล้วก็ลองไปฝากอุ้มบุญในหนูอีกตัวหนึ่งเปรียบเทียบกันนะครับว่าเอาไข่ที่ใช้เทคโนโลยีสร้างจากหนูตัวผู้มาลองเทียบกับไข่ที่ได้จาก process ปกติจากหนูตัวเมียดู แล้วก็ไปอุ้มบุญเหมือนกันนะ rate หรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่ประสบความสำเร็จแตกต่างกันยังไง ก็เจอว่าไข่จากหนูตัวผู้เนี่ยครับสามารถที่จะทำให้หนูมีชีวิตรอดประมาณ 1% ในขณะที่ไข่ปกติเนี่ยสามารถที่ทำให้หนูรอดประมาณ 5% นะครับก็แสดงว่าโอกาสที่ประสบความสำเร็จด้วยเทคโนโลยีนี้นะครับมันน้อยกว่า การใช้เซลล์สืบพันธุ์ปกติของเพศเมียเนี่ยประมาณ 5 เท่านะครับแต่เพียงเท่านี้เนี่ยก็ถือว่าว้าวมากๆแล้วนะครับในวงการวิทยาศาสตร์เพราะว่ามันถือเป็นการ break through เลยนะครับเป็นครั้งแรกที่การทดลองเนี่ยประสบความสำเร็จในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับว่าการที่จะสร้างลูกน้อยขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องอาศัย DNA หรือว่าสารพันธุกรรมจากเพศเมียและเพศผู้ 2 ตัวก็รวมกันและให้กำเนิดลูกน้อยได้ครับ ทีนี้ step ต่อไปคืออะไรครับ ตอนนี้หนูสำเร็จแล้วนะครับ กลุ่มนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ตั้งเป้าหมายแล้วว่าอยากทำการทดลองนี้ในคนจังเลยนะครับ ที่จะดูว่าเอ๊ะมันสามารถที่จะ apply กับคนได้หรือเปล่า แต่ต้องบอกว่าการจะทำการทดลองกับคนเนี่ยมันยากกว่าเดิมมาก เพราะว่าการเล่นแร่แปรธาตุของเซลล์ในคนเนี่ยนะครับมันซับซ้อนกว่าในหนูมากนะครับ แต่เขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าในไม่เกิน 10 ปี 15 ปีเนี่ยครับน่าจะมีการทดลองที่เป็นบวกกับคนนะครับ เพื่อที่จะมอบความหวังให้กับคนที่เป็นคู่รักเพศเดียวกัน โดยเฉพาะชายชายเนาะแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับคู่รักผู้ชายชายนะครับอาจจะสามารถที่จะเอา DNA จากคนนึงนะครับแล้วก็ไปผสมกับไข่ของผู้หญิงแล้วก็ไปฝากอุ้มบุญเพื่อที่จะกำเนิดลูกน้อยได้นะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยคู่รักบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากได้สารพันธุกรรมของเราทั้งสองคนน่ะที่เป็นผู้ชายทั้งคู่นะครับไม่อยากที่จะเอาไปรวมกับสารพันธุกรรมของคนอื่นที่ไม่ใช่เป็น partner ของเรา เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีนี้สร้างความหวังให้กับคนกลุ่มนี้นอกนั้นยังไม่พอนะครับยังสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาคนที่มีลูกยากได้ด้วยนะครับในผู้หญิงบางคนเนี่ยมีโรคทางพันธุกรรมนะครับก็คือโครโมโซมเพศของเขาเนี่ยตัว X มันหายไปตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโครโมโซมเพศเขาเลยกลายเป็น X 0ถ้ามีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะเบิ้ล X ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งได้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้ผู้หญิงนะครับที่ประสบปัญหาเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้มีลูกยากเนี่ยสามารถที่จะมีความหวังที่จะมีลูกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นเทคโนโลยีที่มีความหวังมาก เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันต่อไปครับว่าการทดลองใน step ต่อไปในคนจะเป็นยังไงบ้าง ทีนี้มีอีกหนึ่งคำถามครับว่าโอเคชายชายเนี่ยเริ่มมีความหวังแล้ว แล้วคู่รักที่เป็นหญิงหญิงล่ะจะสามารถเป็นไปได้ไหม จริง ๆ ก็ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ครับย้อนไปประมาณ 4-5 ปีนะครับประมาณปี 2018 เนี่ยก็มีทีมวิจัยอีกทีมหนึ่งนะครับเขาประสบความสำเร็จในการนำไข่ของหนูตัวเมีย 2 ตัวนะครับมารวมกันแล้วก็ให้กำเนิดลูกน้อยหนูนะครับเบบี้หนูเนี่ยที่สามารถที่จะเติบโตมีชีวิตรอด แล้วก็สามารถจะสืบพันธุ์ต่อได้นะครับซึ่งเขาใช้เทคนิคคนละเทคนิคกับงานที่ว่ามาของนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นเลยนะครับนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนนะครับเล่าสั้นๆแล้วกัน วิธีการที่เขาทำเนี่ยนะครับคือเขาเอาเริ่มจากเซลล์สืบพันธุ์ของหนูตัวเมียนะครับก็คือเอาจากไข่เนี่ยแหละที่มีโครโมโซมเพศเนี่ยเพียงแค่ชุดเดียวนะครับเขาเปลี่ยนเซลล์ไข่ให้กลายเป็นสเต็มเซลล์ก่อนนะครับเป็นสเต็มเซลล์ embryonic stem cell นะครับโดยไอ้เจ้าสเต็มเซลล์ตัวนั้นเนี่ยก็จะมีโครโมโซมเพศเพียงชุดเดียวหรือว่า N เดียวนะครับทีนี้มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งครับที่โดยปกติแล้วเนี่ยเซลล์สืบพันธุ์จากเพศเดียวกันนะมันไม่สามารถที่จะรวมกันได้นะครับเพราะว่าในเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันจะมี mark หรือสัญญาณบ่งบอกไว้อยู่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเซลล์ที่มาจากเพศผู้นะอันนี้มันเป็นเซลล์ที่มาจากเพศเมียนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาทำนะครับคือการกำจัดไอ้สิ่งที่เป็น marking เหล่านี้ออกไปนะครับเพื่อที่จะหลอกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันไม่ได้มาจากเพศเมียมันมาจากเพศผู้นะครับโดยใช้เทคโนโลยี CRISPR-Cas ในการตัดต่อ DNA ครับเพื่อที่จะกำจัดไอ้สัญลักษณ์ที่บอกว่าอันเนี้ยเป็นเพศเมียออกไปเขาเจอว่าการตัดเบสใน DNA ไปเพียงแค่ไม่กี่ตัวเนี่ยครับสามารถที่จะเพิ่มสัญลักษณ์ความเป็นชายให้กับเซลล์สืบพันธุ์ของหนูตัวเมียได้เลยนะครับพอเขาทำ step นั้นสำเร็จเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการปลดล็อกและจากไข่ที่มันมีสัญญาณบอกว่าเนี่ยเป็นของตัวเมียนะครับสัญญาณนั้นหายไปมีความเป็นตัวผู้มากขึ้นก็สามารถจะเอาไข่นั้นเนี่ยมารวมกับไข่ของตัวเมียอีกตัวนึงปกติได้แล้วก็เกิดเป็น embryo หนูที่มี DNA จากแม่หนู2ตัวมารวมกันแล้วก็ให้เป็นหนูที่สมบูรณ์ได้นะครับต้องบอกว่างานวิจัยนี้ถึงแม้จะสำเร็จนะครับแต่เทคโนโลยีเนี่ยมันซับซ้อนมากมากๆเลยนะครับไม่ง่ายเลยใช้หลายๆเทคโนโลยีทั้งการเปลี่ยนเซลล์สืบพันธุ์ให้กลายเป็นเซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าสเต็มเซลล์แล้วก็ต้องมีการตัดต่อจีนด้วยโดยใช้เทคนิค CRISPR-Cas9 ค่าใช้จ่ายมันยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีนี้กับคนได้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยทั้ง2การทดลองเนี่ยสร้างความหวังให้กับคู่รักเพศเดียวกันหรือว่าคนที่มีปัญหาการมีลูกยากได้มหาศาลเลยนะครับ การทดลองทั้ง2การทดลองนี้นะครับที่สามารถที่จะสร้างลูกหนูจากพ่อหนูพ่อหนูและก็แม่หนูแม่หนูนะครับสร้างความหวังให้กับคนที่มีภาวะมีปัญหาบุตรยากนะครับรวมไปถึงคู่รักเพศเดียวกันไม่ว่าจะเป็นชายชายหรือหญิงหญิงได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับ stage ในการทดลองเนี่ยมันยังอยู่แค่ในหนูเท่านั้นนะครับระยะทางเนี่ยมันยังอีกยาวไกลมากๆเลยกว่าที่จะทดสอบความปลอดภัยแล้วว่ามันน่าจะเอามา apply ใช้งานได้กับคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจในเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็ต้องจับตาดูแล้วก็มอนิเตอร์เทคโนโลยีกันต่อไปนะครับก็ไม่แน่ว่าเทคโนโลยีที่หมุนเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจจะลดระยะเวลานะครับจากที่คาดว่าอาจจะเป็น20ปีมันจะเหลือแค่15ปี10ปีมันอาจจะเหลือเพียงแค่5ปีก็ได้ที่เราอาจจะ adopt เทคโนโลยีนี้มาใช้ในมนุษย์ครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, EYE-OPENING for your ears.